หายใช่ไหม อ่ะโอเคหายแล้วโอเคขอกลับสู่กล้อง กับช่อง hana piggy thai ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน map piggy เคยเพิ่มเติมคือพยายามจะมาหา บ้านหาเศษกระดาษทั้งหมดนั่นเอง หาเศษกระดาษของชัตเตอร์11ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยชัตเตอร์12เลยมันยากกว่า มันต้องมีส่วนเล่นผ่านด้วยไงทุกคน ซึ่งในระหว่างนี้ไหนก็ไหนๆเขาก็เล่นผ่านให้ได้เลย อ่ะมุกหนึ่งไปแล้ว มุกสอง มุกสองมีก็คือตอนนี้เหลือแค่ชัตเตอร์11กับ12เนาะ ชัตเตอร์11เหลือแค่3แผ่นทุกคนเพราะเขาหกเคลียร์ไปแล้วเมื่อวาน โอเค โอเคมาค่ะทุกคน โอเคมานี้ทุกคนเป็นไดอารี่ที่แบบคือ มีที่สงสัยก็คือทำไมต้องเป็น city room ช่างเหอะแต่ก็เหอะคงไปแบบ city แหละประเด็น อ่ะโอเคซึ่งผมไปดูแล้วนะโอเคมา ว่าผมจะเข้าเซอร์วีนั่นคือมีปัญหาเยอะ มาเลยจ้า ไม่เอาลอล่านะ ไม่ใช่มาน้องง่ายนะ ว่าน้องง่ายได้แล้วเนาะ ลอล่าเป็นนีเมอร์นี่ ถ้าใครบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะว่าน้องอาจจะเป็นนีเมอร์เปล่าใช่น้องเป็นนีเมอร์ โหแล้วน้องเป็นนีเมอร์ คือเหมือนน้องเหมือนนีเมอร์มากกว่าที่จะเป็นนี่ ที่เป็นแมวหรือลิงหรืออะไรสักอย่างนึง ยังไงมันก็จะไม่เหมือนในคุณ แค่นั้น คงไม่น่าเป็นประเทศเดียวกับรัฐหรอกถูกไหม คนเมียง อ่ะอันแน่นอยู่ตรง เห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นตรงไอ้สีฟ้าตรงไหนวะ ค่ายสีฟ้าค่ายสีโอ้ยตาย ผมต้องรีบก่อนที่ตัวนั้นจะมาเนาะ ไม่งั้นมันจะนี่โอเคเจอแล้ว ทำไมกูหยิบไม่ได้วะ อ่ะแมรี่มาแมรี่มา โอ้ย แตกยังสวยสวย โอเค ผมลืมไปว่าเราต้องถาม ผู้เราถามว่าผม นี่เก่งไม่ใช่ย่อยนี่หว่า ซึ่งผมจะดูในโทรศัพท์ทุกคนเนี่ย เห็นหรือเปล่านะนี่โทรศัพท์ค่ะทุกคน ผมดูในโทรศัพท์เนาะ ซึ่งผมแอบเปิดไว้ด้วยนะ ผมขี้เกียจ ใช้คำสั่งไง ก็แบบนี้แหละ โอเคมา เดี๋ยว กูมีอะไรบอกเพิ่มเติมไหมก็ไม่มีหรอกโอเค มีอะไรเพิ่มเติมโอเคไป อันต่อไปอยู่ ตรงในถ้ำเนาะ ให้ตายเถอะ ในถ้ำในถ้ำในถ้ำ ในถ้ำที่มีน้องท่านน่ะ ที่มีน้องตาเซนมาจากไหนก็ไม่รู้ รีบเรียนก่อนรีบเรียนก่อน เร่งทำก่อนให้ดีที่สุดนะ เหมือนกับตอนที่ผมเร่งต้องเร่งทำลอร่าเลยทุกคนเพราะว่ามัน เพราะน้องง่ารอยากหรือเปล่า คุณถามครูมาพอดี ซึ่งหัวจะไม่ทางไปทางนั้นจนกว่านะ แล้วก่อนมันจะไปเนาะ โอเคอ่ะลงไปหนึ่ง มีส่วนตรงข้างบนน่าจะเป็นส่วนหอค่ะ หอตรงนี้หรือไม่ก็หอตรงไหนสักแห่งเนี่ย มีสองแห่งมีสองแห่งเนาะ แต่ผมได้ยินเสียงหาพวกนี้ แถวนี้ใช่ไหมผมมา วินอยู่แถวนี้โอเควินอยู่นี่ หาว่าพวกเขาไม่ติดหมาเออมั้ง ถ้าติดมานี่ชิบหายนะ โอเคไม่รู้นะโอเคเยี่ยม มาคงตามเสียงไปแหละทุกคน โอเคเยี่ยม กูคงไม่เจอรหัสกูก่อนนะ ง่ายแถวนี้ ใส่กระดาษอันที่ สี่ห้าก็รู้ เอ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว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 แล้วคีย์บอร์ดกูเป็นอะไรตั้งนานเนี่ย ถึงไหนละรีบรีบรีบไหนวะ ไหนวะสัตว์ เดี๋ยวเอ้ยลืมไปว่าไม่ต้องกระโดดนี่หว่า ไม่เรากระโดดตอนท้ายได้ไม่เป็นไร ยังไหวยังไหว ดีนะที่หาไม่ถึงที่ทหารภูมิมันนี่ มันก็ไม่อะไรมากเนาะ ผมคงต้องบอกวินโดว์ให้ขึ้นมา ใช่อีกฝั่งถูกไหม อีกฝั่งหนึ่งที่ต้องใช้เชือกมาทุกคน พี่ช่วยหน่อย เดี๋ยวเรางานกันที่นะทุกคนโอเค เดี๋ยว คีบอกผมแล้วคอยจะเป็นอะไรก็ไม่รู้คน โอเค เดี๋ยวนะโอเค ผมไม่ค่อยอยากกดอ่านแบบเนี้ย โอเคกดเลยไป นี่ฝั่งไหนคะ เนี่ยเหมือนเป็นฝั่งแถวนี้อะคน อันนี้นี่นี่ แล้วก็ใจแดงใจแดงอยู่ข้างล่าง ผมเอาใจแดงก่อนดีกว่า เพราะใจฟ้าก็อยู่ข้างบนเหมือนกันนะคน น่าดีที่สุด ไหว ตกกระจายหมด มัวตกเอาหัวถ่ายพวกคุณเมาดี ตาย เอาเฮ้ยโอเคเกือบ เกือบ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  เกือบแล้วเกือบแล้วก็ เกือบแล้วหาพวกคุณเล่น ตาย น่าเอาอะไรวะ ทำไมต้องหาพวกคุณเล่นมากเลยวะ โอเคสต็อปก่อน เดี๋ยวโอ้ย คีย์บอร์ดกู ผมจะพยายามกดไม่สุดนะเพราะว่ามันจะไม่ไอ้นี่ ไปเดี๋ยวด้า มันชื่อเดี๋ยวด้าใช่ไหมจุก เดี๋ยวผมจะลุยเนี่ย จุกอ้อมก่อนจุกอ้อมก่อน จุกให้เดลต้านี่ก่อนอ่ะเดี๋ยวเดลต้าเดลต้า นึกว่าเดลต้า เดลต้าคงเดินช้ากว่าผมแหละ คงเดินช้าจริงๆแหละโอเค ผมจะจุกวนนะเพราะว่า ให้ชาร์จ stamina ไว้ก่อน ต้องชาร์จไว้ก่อนไม่งั้นมันจะนี่ เดลต้าไม่ได้เหรอ เดลต้ามาแล้ว โอ้ย โอเคเดี๋ยวผมมาค่อยนี่กันทุกคนโอเคถ้างั้นไปกันเถอะ ถ้างั้นเดี๋ยวจะคิดให้หน่อยทุกคนบ๊ายบาย บาย